พระสัมสัมวิสะเทพะสัมปติฉามิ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  พระสัมสัมวิสะเทพะสัมปติฉามิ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  พระสัมสัมวิสะเทพะสัมปติฉามิ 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 พระสัมสัมวิสะเทพะสัมปติฉามิ